chữ mà mui nó đây nó cần phải leo nội nưng mà mui thằng bớt Được rồi tùm tôm nhè thằng bớt xà lào phun ui phun mi ta mắc tùm nhè thằng bớt tai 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 này này bài đi nè, hôm đi bao มาใส่กระลับอยู่ส่วนมั่นตอนี้เบา่าผูไทยกำลังใส่นะนี่อันนี้คือด่างดางที่สองแล้วตัวนี้ดัางที่สองแล้วดัางที่หนึ่งใส่ไปแล้วนะส่กอนกระลับมีดา่หกหลังหนึ่งเบ่าผูไทยขออนุญาตใส่ก่อนเด้อขอตอนเช้าแล้วนะไม่เบ่าภูไทยพ,ทยออนะพทยไปยามนะ Mà luôn nằm cắn mà ra chắc tố Mì bèo dù bò Cháy บ่มียังน้อดังทมิดบ่มีบุตรยังนีดีดีเอามากระบอกใส่มาก่อนเด้อเ่าดังที่มิดไปด่างที่สองไปด่างที่สอง กระับมิตาหกลังมันตุ่มแย่ก็ล่ายหลายดังที่สองกับโมี่ยังเกิดขึ้นมันเป็นหูหนูเก่าล่ะ Đằng thứ 3 mà luôn, mà luôn, mà luôn thứ 3 ดังที่สามก็บบมีอ่ะนี่กรับห้าลังก็ได้ยามผ่านมาหรือบ่มิยังทึกเลยบ่มิยังเกิดขึ้นมาลุนด,ด,ดังที่หกเนาะดังที่หก,มก็มันชืน้นด้วยบูดังทีดท้ายชื้นี่กะบูได้กินยังแปล้แปลว Một hữu lời Bố mình em hữu lời Hoài cắt nó nhàng cả Cứ à, nhàng mày vô, nó nhàng mới mày vô Tụi ăn một bộ mân bộ kịn Cần phải hô cả bọn này đều bị trí xay áo nhàng này Áo nhàng này xay hết nhẹ mà em chẳng kịn nữa Này làm bọn này đó คลิปนี้กะนะບໍ່ຮູ້ຫຍັງລະນຶດ້າິນີກໍ l i k h a r e ກໍติดตามຢ່າລືມກົດເກດິ່ງນໍາເດີ້ພໍຊິບໍ່ພາດຄລິບ